A B
Trainee สวัสดีครับ พวกเรา A B Trainee ครับ วันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไรครับเต้
เพลงที่เราจะมา reaction กันวันนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า RIZZ ME UP ครับผมเป็นของเป็นเพลงของวง
EMPRESS
เป็นเพลงของวง EMPRESS
EMPRESS
featuring กับพี่เบิ้ลห้วยไร่
ห้วยไร่เบิ้ลปทุมราช
ปทุมราชนะครับพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับผม ผมชอบไงผมติดตามพี่เขาอยู่แต่ชอบชอบเวลาพี่เขาขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเออแบบฮาดีอะไรเงี้ยเออใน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 วง EMPRESS นะครับผมก็จะมีอ่าน้องๆผมอยู่ใช่น้องๆผมสองคนที่ผมรู้จักอยู่ก็คือ น้องต้นข้าวกับน้องตะวันนะผม ก็ไปดูกันเลยไหมฮะ
มา
Let's go
Let's go
ดูบังอ่ะ หัวริว
ขึ้นมาดีขึ้นมาดี
นึกว่าโซล่า
ให้เธอเข้ามาสิ ตรงนี้กำลังดี Let the melody control your body ท่ามกลางผู้คน in the party เธอไม่ต้องอายหรอก Just show me Just a thing a little bit แค่ได้ปล่อยให้หัวใจเธอ be free ได้เป็นตัวเองสักที So baby แค่เดินออกมามาทำให้ดูที Get the flow and move your body เปิดออกมารักที่แท้จริง ไม่ต้องไปกลัวใครมองเธอไม่ต้องแคร์ แค่ show step ของเธอออกมาแรงแรง Move your body, tryna raise me up. Ma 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 oh ma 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 ma. Move your body, tryna raise me up. Ma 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 oh ma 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 ma. Move your body, tryna raise me up. Dance in the club แล้วก็ยับสักนิด Feel กำลังดีจะกระซิบ just a bit ฉันไม่เป็นสิ่งเลยที่ pop to the left ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังไม่ต้องคิด ชอบไม่ก็ต้องลอง คงไม่รู้จะได้แค่มอง Move your body with the song Pop it make it loud. So baby แค่เดินออกมา มาทำให้ดูที Hit the floor and move your body เปิดออกมารักที่แท้จริง ไม่ต้องไปกลัวใครมองเธอไม่ต้องแคร์แค่ show step ของเธอออกมาแรงแรง Move your body, tryna raise me up. Ma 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 oh ma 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 ma. Move your body, tryna raise me up. Ma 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 oh ma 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 ma. Move your body, tryna raise me up.
ไอ้เป็นคนอีสานมาเจอตะ หวานอยู่เอกมัย เจ้าอยู่บ้านใดอยู่เอกมัยหรือสุขุมวิทได้เห็นได้อยู่ใกล้เธอโยกย้ายแล้วโคจริต เจ้าอยู่สุขุมวิทหรือว่าเจ้าอยู่เอกมัยจังแม่งามแทนอลาวาสนาอยากอยู่เคียงข้างเจ้าอย่าเพึ่งถอยห่างบ่ได้ชวนนางมาทาง เว่าเล่นแต่บ่เล่นเมาแค่อยากชวนเจ้ามาม่วนมาจอย เอวของนางจะอ่อนช้อยได้ม่วนได้จอยเนี่ยฟ้อนน้ำกันฟ้อนน้ำกัน ฟ้อนน้ำกัน ฟ้อนน้ำกัน
Everybody tryna raise me up. Ma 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 oh. Ma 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 ma. Move your body tryna raise me up. Ma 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 oh. Ma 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 ma. Move your body
Tryna raise me
Ma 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 oh. Ma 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 ma. Move your body tryna raise me up. Ma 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 oh. Ma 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 ma. Move your body tryna raise me up.
ตบมือ
ว้าว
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 ว้าวคำเดียวเลยว้าว อ่าใครพูดก่อน
มีใครจะพูดก่อนไหม
แบบดีเลยแบบโอ้โห
นี่เลยนี่เลย
ครับ
เพื่อนกัน
เป็นกันว่าไง
อ่าก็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  หลายก็
ไม่ได้พูดแล้ว
เอาผมก็เหมือนผมผมก็แบบว่าฟังฟังเพลงของเพื่อนมามาแบบมามามาบ่อยแล้วแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงตั้งแต่เพลงแรกมาเพลงสองเพลงสามเพลงสี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็ทำได้แบบทำเพลงได้แบบมาตรฐานของเขาอะดีอยู่แล้วฮะใช่รู้สึกว่าเพลงไหนอ่ะก็ mass ผมผมรู้สึกว่าแบบ ต้องให้คนอื่นแบบว่าคอมเมนต์ดีกว่า เพราะว่าผมแบบว่ารู้จักกันแบบว่าเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
ไม่ ค่อยรู้ว่าแบบว่าเขาสามารถร้องแบบแนวลูกทุ่งอีสานได้อะ
อืม
แล้วมาลองมาได้แบบเฮ้ยมันแล้วมันมาผสมกับดนตรีสมัยใหม่อะ
อืม
แล้วมันเข้ากันได้แบบ เออมันคือปกติอ่ะสมมติถ้าเราลงเพลงใน TikTok เลยมันก็มีคนเอาไปรีมงรีมิกใส่อะไรใช่ปะอันนี้ไม่ต้องเลย อันนี้คือจบครบ
รีมิกซ์มาให้
รีมิกเรียบร้อยแล้วคือเรียบร้อยเลยพร้อมเปิดในช่วงสงกรานต์ปีหน้าได้เลยเต็มที่เลย
และอย่างที่รู้อยู่คนไทยชอบรีมิกซ์
ถูก
ไม่ใช่แค่คนไทยด้วย
เหมือน
รีมิกซ์ไปไทยทั่ว
เหมือนใครนะ
ถูก
คิดคิดเหมือนเดียรู้สึกแบบมันกลมกลืนมากเลยขึ้นต้นมาแบบมันมีความเป็นลูกทุ่งอีสานมีความเป็นแบบอะไร
ใช่
Doctor Dancing
เราจะ dancing
มีความแบบ แปลๆเองนะมันพูดพูดไปพูดงั้นแหละแต่ว่าพอ พอแบบว่าพอเปลี่ยน beat ปุ๊บเข้า verse หนึ่งแบบเอ้ยมันมันเข้ามาเป็นเพลงแบบดนตรีสมัยใหม่โดยที่เราแบบ ไม่ไม่ไม่รู้สึกขัด
ใช่ มันไหลไปเลย
รู้ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกับพี่พี่เบิ้ลปทุมราชก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าความลงตัวมันมันสูงเนี่ยเพราะว่าพี่เบิ้ลก็แบบเขาเรียกว่ามีความ energy แบบในตัวเองสูงอยู่แล้วเนี่ยมาเจอกับแก๊ง EMPRESS ก็คือยังไม่ drop
อ่า
ก็ EMPRESS แต่ละคนก็คือแบบหน้าตาแต่ละคนแบบคือ charisma เด่นมากอะไรเงี้ย แล้วมาเจอบวกกับพี่เบิ้ลก็คือลงตัวมากเลยชอบชอบ
ก็พี่เปิ้ลเหมือนแกจะเปลี่ยนวงการละ
พี่เบิ้ล
อ๋อพี่เปิ้ลพี่เบิ้ล
พี่เบิ้ลไหน
เปิ้ลไหน พี่เปิ้ลนาคอน
เออโอเค
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลเหมือนแกจะเปลี่ยนวงการละแกแกสงสัยน่าจะไม่ได้แบบเป็นแบบเออสายแบบลูกทุ่งละสายแบบเออร้องตามคอนเสิร์ตละเดี๋ยวแกจะไม่เป็น T-Pop ละ
ครับก็ตะกี้ดู เอ็ม วี ครับผมก็ไม่ไม่รู้จัก EMPRESS มาก่อนใช่ไหมแต่ตะกี้ที่โดนแน่ ๆ เลยคือดนตรีโดนตกมาก โดนตกดนตรีมาก แล้วก็มีผสมผสานความเป็นไทยไปด้วย ก็เลยฟังแล้วรู้สึกแบบหุยเซิร์งแน่นอนอ่ะสงกรานต์อ่ะ คือคิดเหมือนพี่เดียเลยว่า ยังไงไม่ปีหน้า มีแน่นอนอ่ะ มีแน่ๆอ่ะแล้วแบบรีมิกซ์มาดีมากครับ แล้วก็อีกอย่างที่โดนตกก็คือ ผมไม่มั่นใจเขาชื่ออะไรแบบว่า พี่ที่เขาเป็นผมสีทองหน่อยอันนั้นโดนตกเลย อ่า charisma ออก charisma ออก มากๆ
พี่เบลเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่ผมทองทอง โดนโดนตกเลยเมื่อกี้แบบ โห
ตรงกลางใช่ไหม
อืมใช่พี่ที่อยู่ตรงกลางที่สมมงกุฎ
อ่า
สมเลยสมมงเลยสมมง
สมมง
ก็นะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมและรับฟังการ reaction ของพวกเรานะครับผมจาก AB Trainee นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม
แล้วก็ใครอยากให้เรียกอะไรนะครับ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ
ส่งมากันเยอะๆนะครับ
และสำคัญที่สุดอย่าลืมติดตามพวกเรา AB Trainee ด้วยครับ
ใช่แล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ